สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องไป สุขุสุคนย่ำมือแรงพี่น้อง หลังจากที่ฝนตก เบิดมือเลยครับพี่น้องมานี่ไปใส่บ่ได้เลย ไปตลาดมาพี่น้องว่างั้น ซื้อไก่มาสองตัว ซื้อไก่มาสองตัวพี่น้อง แต่ว่าแปลกประหลาดครับไก่สองตัวมีสามขาพี่น้อง หายไปใส่อีกขาหนึ่งบัดนี่ เครื่องในก็มีสองอันอยู่นี่ ไตก็มีสองไต ตับมีสองตับมีสองตัว แต่ว่าขามีสามขาพี่น้อง มันแมนบ่บาดนี่ไก่ยังก็มีสามขาสองตัว โอ้ย เอาแล้ว ไม่เจอเลย <laughs> ซื้อไก่สองตัวแต่ว่ามีขาอยู่สามขาพี่น้องสิแกงสนอไม่สมซะนี่ เอาเด็ดกับเขากันพี่น้องบาดนี่ ได้ผักอีตูมา แกงสนอไม่สม ไก่สองตัวมีสามขาเป็นไปได้อย่างไร แม่ค้าเพิ่นแสดงว่าเฮ็ดขาเหียขาหนึ่งแน่นอนเลย <laughs> โอ้ เอาสับสับสับสัน แกงไก่สนอไม่สมย่ำมาแรงพี่น้องครับเอาคลิปนี้จวดจ้าด ไก่สองตัวมีสามขา บอกมาเราบ่จากเสื้อ น้ำหาขาไก่ข่อยแม่ <laughs> ไก่สองตัวมีสามขา
เอาดี
อีลีนแล้ว
ขาหนึ่งไปไหน
โมบ่เห็น
บ่ว่าหมกเสือเอาไปอีก
บ่แม่น หาว่าหัวตะแกออกจากถุงแล้วก็ล่างว่างั้น เนี่ยถุงก็จะถิ่มถังขยะนี่
อ๋อ
นี่ ไก่สองตัวมีสามขานี่ข้อยกับพี่เบิ่งอยู่บ่เห็นนี่
ใช่
นะ แปลกประหลาดกระดาษ
อ๋อ
<laughs>
อันนี้ขา แข้งเว้ย
นี่ตัวหนึงอีกตัวหนึงบ่เห็นนี่ อีกตัวหนึงบ่เห็นนี่สีขาวเห็นบ่สีดำยังมีสองอันอยู่นี่ เห็นบ่นี่สีขาวไปใส่อันหนึงเจ้าว่า
น่าจะเป็นเด็กไอ้ด้วน
โอ้ยบ่แม่นดอกเขาเจ้าเฮ็ดเฮียอยู่พุ่นละอยู่นำแม่ค้าพุ่นละเบิ่งส่ง
ตอนแพ็คถุงมั้ง
เออ เอาเฮ็ดกับข้าวกันพี่น้องสบายดียามมื้อแลงครับวงดนตรีหนุ่มแสงเดือน มื้อนี้ ฝนตกเบิดมื้อเลยพี่น้องน้ำท่วมหัวแต่เช้าโอ้เขาเจ้าเอาเรือไปใส่น้องหันเนาะ เรือมาแต่ละหาน้ำบ่ เนี่ยน้ำท่วมเบิดเลยครับวังเช้านี่ บางทีเสื้อที่นอนจานลอยมุนเบิดเลยพอหอกพอห่มหัวแต่ล่างพื้นแล้ว เข้าฮอดได้ห้องนี่พี่น้อง บางทีล่ะมันเข้าฮอดได้ห้องไปเลยเปียกเบิดเลย ก็เลยอัน ล่างพื้นล่างหยังเรียบร้อย นะครับ เฮ็ดกับข้าวยามมื้อแลงก่อนบาดเนี่ย ไปเสียงหยังแจ๊ดๆโอ้สร้างเขาเจ้ามาเฮ็ดบ่ สร้างเพิ่นมาเฮ็ด ก็จะได้เปลี่ยนเวทีนั่น บ่ผุบ่พังบ่เปื่อยตัว เวทีก็ ตั้งแล้วก็ฝนนำพอดีพี่น้องเอ้ย เอาผ้าคลุมไว้ เปลี่ยนเวทีเฮา นะครับ เวทีเตรียมไลฟ์สดวันที่20เนี่ยนะครับบ่ทันได้ลงไฟบ่ทันได้ลงหยังเลย นะครับก็มันลงไฟมันเสร็จเรียบร้อยเลยฝนตกห่ำแนวนี่ ลำโพงกับบ่ทันได้เอาลงไฟกับบ่ทันได้เอาลง นะครับ เอาค่ำแล้วยามมื้อแลงบาดนี่ พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวขออนุญาต พาให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศมื้อฝนตก นะครับ อยู่สำนักงานคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เสร็จกับข้าวซะในบาดนี่ ไก่สองตัวมีสามขา นะเด็ดกับข้าวก่อนพี่น้องแล้วจังมาเบิ่งกัน
93จาน
โอ้โหข้าวใหม่ๆงามๆพี่น้องเอ๋ย อ้าวน้องเนยเป็นคนสายข้าววันนี้ โอ้ยผู้สาวสายข้าวพี่น้องเอ๋ยลูกสาวกกจันอึงลูกสาวหลาจันลอยคือบ่เห็นเนาะวันศุกร์นี่วันเสาร์สิมาไล่สดนำบ่เนาะพี่น้องถามหาหลายอยู่เด้ ลูกสาวหลาจันลอยลูกสาวกกจันอึงสายกับสายเข่าก็เป็นเด้เพิ่น พูดน่ะ ผู้สาวสายเข่าพี่น้องเอ๋ยเอาโอ้ใส่หน้าเจ้าของแล้ว เอาน้ำใส่มือน้ำลูกมันจะบ่ฮ้อน ขั้วเฮาก็เฮ็ดอยู่หน้าบ้านนี่แหละพี่น้อง ฝนตกค่ำมื้อนี้น้ำเต็มเลยข้างให้ก้อยรวดนั่น พอสิไข่ใส่น้ำเนี่ย นั่นละเดี๋ยวก็สิไปปรุงดอก เตรียมเครื่องทาแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่พี่น้อง นี่ ไก่ก็สับเรียบร้อยไก่สองตัวมีสามขากันยังว่าเงือดไหล <laughs> ผักอีตูงามๆหน่อไม้ส้มล้างแล้วปั้นเรียบร้อย เอาใส่ข้าวก่อนทั้งนี่ ข้าวใหม่ๆหอมๆไปซื้อข้าวมาอีกสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยมานี่ อู้ขั้วเฮาขั้วใหญ่กินหลายคนมันก็เลย อันนี้เร็ว โอ้โต ขวนเขาอันนี้บ่แล้ว นี่ ยามมื้อแลงยามมื้อแลงสายเข้า เตรียมเฮ็ดกับข้าวกัน ผู้สาวสายเข่าพี่น้องผู้สาวสายเข่า มีจักติบแล้วลูกสองติบบ่ อ้าวเสร็จแล้วติบนี้มา ไว้ข้าวห่อนๆกินกับแกงหน่อไม้ส้มใหม่ๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยคัก กับข้าวแลงทีมงานเนามื้อนี้ ฝนตกน้ำท่วม พากันเซาะร่องน้ำเบิดมือเลยมื้อนี้เพียเซาะร่องแล้วเรียบร้อย เบิ่งดูคันตกอีกวันสิเข้ามาอีกบ่ อ้าวโอเคมาเสียแนวกินต่อได้บาทนี่เด้อ แล้วเด้อ ก็จะทำกับข้าวต่อนะ โอ้แม่ใหญ่กินข้าวใหม่ๆฮ้อนๆบาทนี่
บ่แล้วนะ
โห้ยเกลือพร้อม
โห้ยเกลือ
ข้าวโห้ยเกลือ
เขาโห้ยเกลือตัว
อาหารผู้เฒ่าข้าวโห้ยเกลือ
บ่อยู่ในหันไกอยู่ล่างบ้าน
เอาเดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวต่อพี่น้องบัดนี่ เอาให้มันเดือดซะก่อนก่อนจังสิไปเฮ็ด เดี๋ยวจะไปปรุงไปแกงให้ บักพริกข่อยได้บ่ทันได้ตำอยู่ตำบักพริกก่อนพี่น้องเอ้ยเตรียมโคกแล้ว อ้าวน้ำเดือดแล้วพี่น้องเอาไก่ลงแล้วบัดนี้ ยึบ เอาไก่สองตัวสามขาลงไปแล้วพี่น้อง ลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้วไก่สองตัวสามขา โอ้ย เต็มหม้อพอดีพี่น้องเอ้ยมืดแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มืดแหน่จังหน่อยใส่แฟตซอยอยู่ดอกแต่ว่ามันก็ควันนั่นน้ำห้อนมันขึ้นมาซื่อๆ เอาเดี๋ยวคมไว้ก่อน นะครับ เอามันจักหน่อยกะมันเปื่อยจักหน่อยสิใส่หน่อไม้ส้ม บักพริกได้ใส่บักพริกโอ้ยบักพริกเบิด ได้ใส่อยู่สองหน่วยนึง ใส่หน่อไม้ส้มแล้วครับมันสุกหมดจังเอาผักอีตูใส่บัดนี้พี่น้องเอาต้มไก่ครับพี่น้องโอ้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ปิดฝาหม้อไว้เกินบัดนี่ฟาบเข้าให้ โอ้เครื่องปรุงอยู่นี่เบิดเหลือหน่อไม้ส้มพี่น้อง ผักอีตูถ้าใส่สุดท้าย กินอะไรกันน่ะ โอ้คือมีมะพร้าวอ่อนกิน เสียบบ่เนี่ย โอ้ยมาซิมึงดู
เนี่ย
จิ้มมาจิ้มมา โอ้ยเอาจิ้มเปลี่ยนบ่เอาลูกสาวข่อยเอา
ได้แล้วแหละ
ไม่กินได้มันลุงไขมันเลยจักบาท
มาตอนไหนน้อยบ่เอาใหญ่ก็ได้
นั่นแหละมันคือบ่คือกันลงกันนะ
ซิมมาก่อนมะพร้าวอ่อน มัน ปื๊บ เป็นจังไดบาดนี่ปาดเอาหน่อไม้ส้มมาใส่พี่น้องบาดนี่ ได้การแล้วใส่หน่อไม้ส้มก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ใส่เบิดนี่โลดมันจังแซ่บ ป้าบเข้าให้พี่น้องเอ้ยโอ้ยหม้อบางใหญ่เลยพี่น้อง กินได้สองคาบหมดแล้วแนวในหลายบาทนี่ เอาสะออกไป ถ้าให้ไก่สุกไก่เปื่อยแล้วเรียบร้อยพุ่นละจังใส่ ผักอีตู แต่ว่าเครื่องปรุงก็ใส่เกลือใส่ผงชูรสใส่ปลาแดกธรรมดานี่แหละพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวต้มให้สุกจังหน่อยก่อนจังสิมาซิม โอ้ควันไหม จึงใส่ผักอีตูบัดนี้น้ำข้นสุดท้าย นะครับเดี๋ยวลงผักอีตูตามหลังไป โอ้ยควันเลยควัน น้ำ กับพอดีอุจุพี่น้องนะครับบ่หลายเพราะว่าใส่อันน้องไม่สมลงไปที่แรกน้ำว่ามันหลายบ่หลายบันได เอา จวดจวดจวดพี่น้องจวดคลิปนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม คือเก่าคือเดิมนะครับทีมงานวงหนุ่มดนตรีหนุ่มแสงเดือนเฮานะครับเฮ็ดกับข้าวแลงกินกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเอายาวบาดนี่ เอาเป็นจังไดมาเปิดเบิ่งพี่น้องบาดนี่ โอ้ ซิมเบิ่งก่อนซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง จ้าซิมเบิ่งก่อนแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจานร้อยซิมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เข้าท่าเข้าท่าพี่น้องคักแล้วคักแล้วคักแล้ว แกงไก่สนอไม่สม ที่เด็ดที่เด็ด เอา ได้การแล้วแซ่บแล้วพี่น้องเหลือแต่ผักอีตูลงบัดนี่ นาดหอมขนาดเลยพี่น้องน้ำปลาแดกออกหอมขนาดเลยบัดนี้ เอาผักอีตูลงครับพี่น้องบัดนี้ นี่ ใส่ละน้องมันนี่วันแก้วดวงสีเตรียมตักเด้อบัดนี้เฮาเด้อแล้วแล้วได้บัดนี่ ผักอีตูลงแล้วหอมมีหุยละผงแล้วได้บัดนี่ ไก่หน่อยมันเปื่อยไว้อยู่ดอก เอา เรียบร้อยผักอีตูลงหอมมุยหุยบัดพี่น้องเอ้ย โอ้ยคัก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  โอ้บักพริกกะบ่มี เอา จวดจัดคือเก่านั่นล่ะ เฮ็ดเจียวจำเอา นี่เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องบาดนี้แต่งผ้าขาวแล้วครับพี่น้องนี่นะครับแกงไก่สนอไม่สมผักอีตูหอมๆพี่น้องเอ้ยเด็กไอ้ล้านเน่าบาดนี้เสร็จแล้วพ่อใหญ่มาเด้อ ไอ้ล้านจานอึงแม่ใหญ่ก็กินน้ำกันมื้อนี้แม่ป้าพ่อลุงนะครับน้องมณีวันแก้วดวงศรีน้ำ นะครับมื้อนี้ก็จวดจาดกันกินข้าวแลงน้ำกันพี่น้องครับเอาคลิปนี้ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ๋ยนะครับนี่แจวมาใส่ละพ่อใหญ่มามามา ใส่ละเก้าอี้เก้าเออมาบาดนี้ มาใหญ่มามา
ได้สองหน่วย
นี่อยู่ในหม้อก็ยังอยู่เด้อเอากินหลายๆเด้ออย่ายอมเด้อสวดเอาสวดเอาโลด ไก่สองตัวสามขาเรียบร้อยพี่น้องครับ <laughs> เอาไก่หน่อยเปื่อยอยู่ดอก ดึกดึกดึกบาดนี้มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงน้ำกันตุ่มโฮมนะครับทีมงาน พ่อลุงแม่ป้า นะครับแล้วก็ทีมงานนักดนตรีอาจารย์ล้านแน่นะครับนักร้องสาวมาในวันแก้วดวงศรีอาจารย์เอื้องอาจารย์หลอยเมื่อนี้เมียอาจารย์เอื้องกับลูกเพิ่นพากันไปกินซีนดาดหรือว่าหมูกระทะว่าซั่นเอาบ่ว่ากันทางนี้ก็อาหารผู้เฒ่ากินจังซี่ล่ะเฮา จวดจวดพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับเด้อ